คันเราบ่ลกออกมันเป็นหยัง ฮะ เป็นตัวผู้ เอาไปทางคุณ ว้าดเขากำลังงาม เนี่ยน่ะเขาใส่เบ็ดเป็นหยัง ถือกบเด้อกบใหญ่ กบใหญ่โอเค
สบายดีทุกคน
สบายดีทุกคน สวัสดีเนาะ หลังจากที่เมื่อวานนี้พาไปแปลงสวนให้มันสะอาดแล้ว มื้อนี้พาพี่น้องไปหาแนวกิน ส่วนว่าสิได้หยังก็บ่ฮู้เนาะ คืออีแม่ได้เมื่อวานน่ะคือเห็ดเนาะ เห็ดก็คือเมนูบ่แม่นเมนูโปรดสาวแปดอก แต่ว่า
เมนูหลัก
เป็น
เมนูหลัก
เป็นอิหยังบ่ เป็นอิหยังที่มักหาที่สุดเลย
<laughs> อ่ะกินน่ะบ่ปานใดทุกคนเราเบื่อแน่แล้ว
เบื่อแน่แล้วว่าซั่น
เราเบื่อแต่แบบมันสิไว้ในหัวปีพุ่นหัวปีนี่กินหลายที่สุดก็เลยเบื่อมาเลย
แสดงว่า แสดงว่าคันได้เห็ดมาแล้วเราสิถอกลงหนองว่าซะ บ่ได้ทุกคนบ่ได้ถอกเด้ เรายังบ่เบื่อทุกคนเรากินได้
แต่ว่าหานี่มักขนาดเนาะ
แต่ก่อนอื่นที่เราเขาสิเข้าป่าเนาะ
แต่ว่า
เราต้องใส่เสื้อกันยาว ช่วงนี้ยุงหลาย เสื้อกันยาว เกิบบูต ถุงมือ หมวกทุกคน แต่ว่าเราเอามาบ่ได้ครบ เพราะว่าตั้งใจสิมาย้ายงัวซื่อๆแต่เราสิมาทดสอบว่าอาหารในป่าเรามันสิมีหลายหรือบ่ เพราะว่าเราสิลองหาเบิ่งว่าสิได้พอกินอยู่บ่ บ่ต้องซื้อมื้อนี้นะ สิหาเอาโดยเฉพาะเลย ป่ะ
ช่วงนี้แฮ่งหน้าแล้งอยู่เนาะ
อืมหน้าแล้ง
ช่วงนี้แล้งแล้งร้อนแรงอะดิ แดดนี่ป๊าดสุดๆเลย
ป่ะ ย่าง ย่าง สองข้างนะแม่หนูยัง
<laughs> มันร้อนกะด้อ มัดผมให้มันขึ้นจนเบิด
ไปย่าง ปวดแขนเลย ดอกแรกแหกมัน เห็ดปวกพี่น้อง อือ
ตาโพน
เห็ดปวก อันนี้มันเห็ดตาโพน
โอ้ยแต่มันงามแท้เดะ
ดอกเดียวก็งามเนาะ
เก่าหั้นนี่คือดอกหลาย เดี๋ยวนะ ดอกขาว
ดมมึงดู ย้านเห็ดเบื่อ
ยังออกหลายอยู่คันเป็นดอกขาวนี่ปีเก่า
เออ เสียงดู มีแต่หน้าคำนี้เด้ เออ เขาเผาป่า <laughs> หรือปอกเนาะ แม่นสิเห็ด อืม อืม กินได้ เห็ดปวก
เพราะมันเคยออก
ถ้าแม่นเราบ่เผานี่มันออกหลายเลย
อืม ออกเดือนหกปกติ อันนี้มาออกยามเดือน
แปด
ไปเบิ่งทางพู้น
มาเบิ่งดู เราเห็นแล้วทุกคน เห็นเห็ดแล้ว หาเบิ่งดู เห็นแล้ว ยังมาอีก เห็นแล้ว เห็นแล้ว
เออ
งามอยู่
อ่ะงามงามอืม
อืมเออคนนี้คนละดอก
คนละดอก อืมงามคือค่ะ
จะว่าออกซ้ำนี้นี่ว่าจ้ะ
อืม
สงสัยกล่องสงสัยเจ้าของขาตั้งกล่องเงียนหลังบ่ได้ดีกว่า อืม ยุงหลายเนาะ
อืมค่ะงาม งามอืม
ว้าย หึ ยุงหลาย
กำลังออกนี่
ใช่
กำลังแตก
เอ้ามีเสย เอ้าดอกนี้น้อยนี่ก็แม่นบ่ แม่นอยู่
แม่นอีหลีกำลังออก เฮ็ดยามนี้ตีนมันบ่ยาวเนาะตีนมันสั้น
ตำหู
เออมันกำลังออกตีน บ่เห็นหลาย
นั่นสิ อืมงามเลยทุกคน
แค่ละขามันเฮ้ย
อืม
นี่ละตีนนะ
ใส่ เก็บเหยียบเฮ็ดอันนี้เขาเก็บเอาแล้ว อืม อืม
อืมเก็บ
อ้าย
ว้ายบ่เห็น เสียมกับเขาเรียนรอ
อืมสะออนเฮ็ดเด้อนี่งาม บ่ขึ้นนำสันต้น ฮะ ขาดครึ่งบ่ อื้อหือจำเฮ็ดปวกยามเดือนหกเนาะ
อืม
หวานหวานเลยขามัน
อืม
เก็บเอาเลย
เขาเหยียบมันเลย
เขาเหยียบมันเข้ามาแต่เช้าพุ่น
อืม
อืมงาม อืม แดดมันกามันก็เลยส่องเนาะอันนี้เขาเหยียบจนมุน บ่พูดกัน มันนี่มีคนเก็บเลย อ้าว ได้คุ้มเขา อืม ตั๊กแตน
สีแดง
ขาใหญ่บ่ อืมงามเลย โอ้ ตกขุมเอ้ามีเห็ดอยู่นี่
ยังกินเลย
อืม จับอยู่ งามเว้ย หน้าน่ะบ่เห็น อืมมีสี่ดอกเสย เห็นอยู่สี่ดอกเด้
แต่ว่าทางฝุ่นก็ออกมาจากทางอันนี้ หาบ่เท่านะ หอมตัวนี้ เท่าแล้วมันหอม ได้แล้ว
อย่าแซง สิตามกันสิตก <laughs> ยาไหวมันหลุด เคยตกครัวแล้วเทื่อหนึ่งย้านตกครัวอีก มาเร็ว ระวังพาลูกตกเด้
อืมอืม ครบแล้วดอก ดอกมันใหญ่ๆจริงๆ
<laughs> กุบเบิด
ตึกกรุบถิ่มซะเนาะ
อืมเห็ดไข่ อันนี้สิเป็นแมงไหม้กินหมดแล้ว
เฮ้ย อืมมันหอมโพดแมงไม้กิน
เห็ดอันนี้มันหอม อือฮึ โบโบโบมาพี่โบโบ <laughs> พ้อเห็ดแล้ว เดี๋ยวหาสาวแปบ่เห็นซ้ำ เดี๋ยวเบิ่งเห็ดก่อนแป๊บหนึ่ง นี่นะทุกคน เบิ่งแน่นี่ ดอกสีขาวๆที่มดกินนี่ ลัดเห็น แล้วก็ซุมนี้ ตอบกันกับแสงตะเวนยามมื้อแลงแล้ว หาแต่เช้าจนค่ำ
จากมาสิเอาเฮากัน
เกิดยังอยู่สูงกระดอกกระเดียดอกหนึ่งนะอยู่ที่เบิ่งเดี๋ยวนะอยู่ทางปลายนะ
นี่เป็นสีจุ่มสี
เอาเอาซับเดี๋ยวซับเดี๋ยวนะเอามือหักเอาฟ้าตีนมาขาวๆงาม
เอาได้
ตัวนี้ยังไข่เนี่ยเนาะตัวอยู่เทิงเด้อสะ
ถึงก็สิเอาง่ายอยู่
เฮ็ดก็ออกแบบบ่อนลึกลับเลยตาต้องใส่ตาทิพย์เห็นเนาะ <laughs> ซ้ำนี้เพิ่นออกนะอ้าบ่แม่นดอกเดียวเด้ดึงเอากบตะหมูกอ้าอ้าเด้นะทางนี้ก็แม่นอืม อันนี้คือเห็ดปวก ภาษาไทยเอิ้นเห็ดโคน อืม โอ้ยังน้อยอยู่ตินี่ยังบ่ได้
กำลังออก
กำลังออกมาเห็ดเนาะ
อืม
ออกต้อนรับเซียนเห็ดเลย
ระวังดำนาแล้วพอดีเห็ดออกแต่ก็ดำนาแล้วสะยามนี้นั่นหายบ่ทัน
เขาเก็บเอาเบิด
หายหาย
อยากให้เขาเก็บก่อน
อยากไปหาเห็ดบ่ได้ไปหาดอกค่ะดำนา
อืม ปีนี้ดำนาแล้วไว้บ่ได้ญาติไผญาติดอกเห็ดก็เห็นหมู่น้อยๆเนาะ
อืม
ได้
ดินมันดินมันยาวก็ดอก
แหนนเนาะ อืม หากมันก็ยาวแท้ส่ำกันเลยกับเห็ดยามเดือนหก
อืมอืม
ปวกมันจึงขึ้นมาเด้นี่ปวกเห็ด ตัวสีเหลืองๆ อันหมู่บ่ใหญ่ก็เลยบ่ตื่นเต้นปานใดคันหมู่ใหญ่ในห้องตายหาเลย
เฮ็ดอันนี้สิพวกหมู่ใหญ่คือหมู่
เห็ดอันนี้มันออกหมู่บ่ใหญ่ติ
อืม
ใหญ่บ่
ใหญ่แล้วคนอื่นพอเป็นกระตาอืมเป็นกระเก็บมันดูที่หอดพุพอสายน้ำพุ กิน
เออ
อืม
นี่ก็แม่นบ่
นี่คือยามเดือนหกเนาะ ปวกมักกิน
โอ้งามเลยดิ แต่ว่าราคานี่ลดลงแล้วยามนี้เห็ดหลาย
พอได้กินแล้วได้สุดแรก
อือ พอได้กินสุดทำอิฐแล้วมันบ่แพงปานใด
ประมาณหกสิบห้าสิบ
ห้าสิบพัน
มันก็เจ็ดสิบ งามหนึ่งแสนหนึ่งพู้นบ่จ๊ะ จักแล้วบ่แสนหนึ่งบ่ได้เบิ่งตลาดเฮ็ดหลายก็ถูกคือกัน
บางเทื่อก็บ่มีเห็ดน่ะ
คันบ่มีนะโลละ
ไปมื้อนั้นบ่เห็นมีเดะ
คันบ่มีนะโลละแสน
อากาศมัน ยุงกินหู
เฮ็ดงานมักตามหัวฝนเนาะ
อื้อ เพราะว่ายามนี้นะฝนมันตก
แล้วก็มันก็มันสิสั่น
ชุ่มแรง ชุ่มแรงแล้วเวลามันออกในบ่อนต่ำต่ำมันสิเน่า เพราะว่ามันถูกน้ำ ว่ามันออกในหัวโพน น้ำสิบ่ขึ้นไปหัวโพนได้ จ้ะ จักหลายหรือน้อย รู้แต่ว่าเห็นสองดอกนี่ เนี่ยพี่น้อง
เราเห็นในโนนน่ะดอกหนึ่ง
เห็ด เห็ด เห็ดน่ะมันยาม ยามนี้น่ะมันสิออกตามโนนตามหัวโพน เพราะว่าบ่อนต่ำน่ะมันสิมีน้ำ น้ำไหลน้ำขังฝนตกแล้ว มันสิเฮ็ดให้ดอกมันเน่าง่าย และอีกอย่างหนึ่งปลวกมันก็ขึ้นไปอยู่ทางเทิงคือสิแม่น แต่ว่าต่างจากยาม ยามเดือนหกได้เห็ดมันสิขึ้นไปออกอยู่เทิง เฮ้ย มันสิออกอยู่ทางต่ำ แม่นเบิดเลย
เออในโนนน่ะก็มีเดะเคยเห็น
มีบ่ จักว่าหมู่ใหญ่บ่จักพี่น้อง
อืม
มื้อ มื้อ มื้อเช้านี้ยังบ่ม่วนเท่าตอนแลงทุกคน ตอนแลงอะมันได้ลุ้น เพราะว่าตอนเช้าน่ะคือรู้สึกว่ามันคือสิบ่หลายปานใด โอ๊ย ร้อนเดะ เหงื่อสาดออก อากาศน่ะถ้ามื้อใดที่ว่าอากาศร้อนอ้าวแหละเห็ดมันสิออก ถ้าบ่มีฝนเดะ ถ้ามีฝนน่ะเห็ดบ่ออก แหน่ทุกคน อื้องามเลยเบิ่งใกล้ๆ เหม็น เหม็น แม่นหมดเลย เห็ดปวกจุ่มๆ ส่ำนี้น่ะสิได้ราคาแพงเห็ดส่ำนี้ เพราะว่ามันกินแล้วมันสิแซ่บ ถ้ามันเฒ่าหรือว่ามันบานแล้วนะ รสชาติมันสิต่างกัน ส่ำนี้น่ะมันสิหวาน ขามันน่ะหวานแรง เห็ดอันนี้แหละราคาแพงที่สุดเลย เดี๋ยวเบิ่งทางนี้ก่อน ยังบ่ทันได้มีไผเห็น หักปอกลูก เออเด้ทุกคน อืมเราเห็นในกล้องหั้นนะ นี่
เฮาก็อยากสะนำอีกเด้
โอ้มันอยู่บ่ได้ดอกกูถือกล่อง คันมือคือหยังนี่อ้า ทุกคน เจ็บเหงื่อกัน เห็นเห็ดแล้วน้ำตาไหล ม่วนกว่าดำนาอีก เทียบบ่ได้ ทุกคน มดแดงหยุ่มหัว อ้าเต็มเลยบ่ได้นี่ อ้า เหลือหลายปานใดมดแดง อื้อหือเราสิบ่ขุดเลิกปานใดเนาะถ้าเราขุดเลิกหลายแล้วมันสิบ่ออกอีก คือข้อดีของการเก็บเห็ดยามนี้คือเขาดำนาบ่มีไผมาญาดเราเลย บ่ค่อยมีคนเลยมีแต่เสียงรถ ดำนา แม่นบ่จ๊ะ โอ้ หักเอาแล้วเป็นหยังเนาะ
อืม
หักเอาบ่ได้ซั้น
คนเอาแหละส่ำนี้พอดี
อืม แหลม อื้อหือ
พี่พี่อยู่ลุ่ม
หอม
โอเค
คือสิแม่นมันลามไปเนาะหมู่ใหญ่อยู่เดะเนี่ย
เฮาก็ว่าหมู่ใหญ่อยู่
ทำอิฐแต่ว่ามื้ออื่นสิไปหาหน่อไม้แต่เราสิยกเลิกภารกิจกันเราสิไปหาเห็ดเพราะว่าเห็ดมันออก เราไปหาหน่อไม้ก็ม่วนอยู่แต่ว่าเราไปหาเห็ดม่วนกว่า ทุกคน
มีแฮง
มดแดงหยุ่มหัว อ้าวมดแดงเต็มเบิดจักหัวนี่
บ่บ่หลายปานใด
บ่หลายบ่
อื้อ
เบิ่งเห็ดก่อน มันมีเห็ดผึ้งบ่ อยู่เทิงก็มีบ่
แต่ก่อนนะมันออกลามมาแต่ทางเทิงพู้น
ขออนุญาตหา
ค่อยๆเฮ็ดมัน
อันนี้คือแตนตอดทุกคน
เก็บ จักสิเอาใบหยังใส่
เสื้อจำบน
เด้นี่ไข่ยังลืมอยู่นี่
วันหนึ่ง
บอนที่สอง
วันที่สองวันที่สาม
สาม
สามแม่ทุกคนมันเป็นอะไรความรู้สึก ยามนี้นะแตนหลายพี่น้องเข้าป่าต้องระวัง
มันมึนแขนมันมึน มันตอนที่แรกมันตอดติดแล้วมันก็แล่นขึ้นมาฮอดพี้
แตน จัง เห็ดที่มีพิษหรือว่าเห็ดที่บ่มีพิษน่ะสังเกต อันน่ะผู้ใดบ่รู้ก็สังเกตบักหอยเลื่อนี่ก็ได้ทุกคน บักหอยเลื่อน่ะบางเทื่อมันก็กินเทื่อเนาะเห็ดที่เรากินบ่ได้นะแต่ว่าอันนี้ส่วนหลายมันสิกินเห็ดที่ว่า เรากินได้ คือเห็ดปวกเห็ดระโงกเห็ดไข่เห็ดตัวมันแซ่บๆนะ บักหอยเลื่อสิกินก่อนเบิดอันนี้เป็นเห็ดไข่เนาะ หลังจากที่หาจนเมื่อยแล้วทุกคน
เมื่อหาหนักตัวเองงามเลย
อ้าย
เออ ใช้งานบ่ได้แล้วนี่
อันจังบ่ไป
เอ๊ะมันเห็นเป็นอะไรใส่มื
ใส่เห็ดเฮา
อย่าง เมื่อบ้าน
เบิ่งคนอยู่นะเบิ่งเห็ดนี่ ผู้ใดก็ย้านนะ ถ้าทุกคนสาวแปย้านย้านเป็นผีบ้าเอียงหน้ามาดู
ย่านนั่นแหละย่านผีบ้าเห็นผีบ้านี่โอ้แล่นไปเลยเลย
ผีบ้าสองคนบ่ย้านดอกเนี่ยทุกคนอันนี้สิเป็นเห็ดปวกจูมเนาะเห็ดปวกนะคันอากาศมันร้อนอ้าวมันแดดนะมันสิออกถ้าฝนตกรินฝนตกนะเห็ดนะมันออกแล้วมันก็สิเริ่มบานเพราะว่าเห็ดทุกชนิดเลยถ้ามันร้อนอ้าวนะเห็ดมันสิออกเพราะว่าคันความร้อนอ้าวมันสิเกิดเชื้อเนาะ
อืม
สิแม่นเชื้อเห็ด
เกิดเสีย จำกันได้เลย ใหญ่กว่าเห็ดปวก
แค่มันมันตอดตามันเลยเป็นตาเบิ่งนะทุกคนคันตอดตานะตาตูบ
เด้อตุ่มแดงๆนี่นี่
คันถ้ามันตอดตาน่ะตาเราสิตูบถ้ามันตอดมือน่ะไข้ไข้ตอดแล้วมันสิแล่นขึ้นมาฮอดพี่เพราะว่าพิษของอันแตนน่ะมันแรงลงไปเนาะ
โอ้ยตอดตอด ตอด ตอดตา ตา
บ่คิดว่าสิได้ของแถมเนาะทุกคนโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราสิเมือก่อนเนาะเพราะว่าตอนนี้มันค่ำแล้วตะเว็นมันตกดินแล้วแต่ว่ามันยังบ่ทันละมืดยามนี้มันนานค่ำไปเนาะ
ตะเวนตก ที่แรกว่าสิบ่ค่ำเดะ หาไปหามาตะเวนตกไวๆคือว่า
ความจริงแล้วเห็ดนั้นมันก็ออกแต่บ่อนเดียวนะพาหาบ่อนอื่นมันก็บ่มีเนาะเพราะว่าเห็ดน่ะมันออกบ่หลายปานใดบ่คือยามเดือนหกมันออกในไสก็ออกแต่ว่าอันนี้มันออกเป็นเฉพาะบ่อนที่เราบ่เคยเก็บเราก็เลยได้บ่หลายแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะทุกคนส่ำนี้ก็คือว่าเหลือกินแล้ว สำหรับเมนูเห็ดนะคือสิได้หลายอย่างอยู่เนาะเราว่าจี้กินป่นกินน่ะแซ่บพี่น้องแต่ว่าอัน
ป่น
อือแต่ว่าอันนี้ก็คันเอาไปแกงก็บ่ปานใดเนาะเพราะว่ากินดู๋แล้วแกงเห็ดเป็นหยังคือแกงกินดู๋ดู๋มันมัก มันเป็นเมนูที่ง่าย ปวกกินมันแฮ่บ่แม่นเนาะแม่นอยู่ปวกกินบักหอย
บ่บักหอยน้อย
ไป
บักหอยมักกินเห็ดบักหอยตามป่านะ
ไปเมือปะกล่องไปปะกล่องไว้นี่เราเมือบัดนี้ไป บ๊ายบายกล่องเมือ <laughs> ปะกล่อง ว้ายบักหยา
บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย
ย่างมาทางพี่บ่ บ๊ายบายกล่อง ย่างมาทางพี่ ย่างมาแล้วอย่ามาเอากล่องเด้อย่างมาแล้วมาเอากล่องเด้อบ๊ายบาย เดี๋ยว เต็มอยู่ เราเห็นแคลบแคลบ ไปแล้ว ไปป่าแล้ว นี่ได้แล้ว โอ้บ่เปียกเลยกระบอกนั้น เนี่ยทุกคน อ๋อจะพร้อมจะอุ้ยตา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 ย เนี่ยทุกคนจะพร้อมจังแล่นบ่ไหวมันมีสามขาเนาะข้างนี้ข้างนี้มีสี่ขาบ่ฮู้ว่าไปเฮ็ดหยังกับเขามาเนาะจังได้แต่ขาเหลือแต่ขานี้
เด้ง เบิ่ง
ฮะ
เด้เบิ่งคนงานทางหลังน่ะอยากรู้ว่าเป็นหยังไปเฮ็ดหยังกับเขามา
แต่ทุกคนเป็นเป็นหยังคือเป็นพิการเนาะไปกัดกินข้าวเขาแล้วบาปมึง หุ่นเบิดเนาะ
อือ
เราสิเอาก่อน
ต่างปางต่างเป็น
กัดกินข้าวเขาหลายเราสิเอาก่อน เอาง่ามมัน อันนี้สิเป็นกระปูง่ามโค้งเนาะคะบ้านเราเอิ้นว่าง่ามโค้งง่ามมันนี่สิแซ่บกว่าโตมันเลย แต่ว่ากระโตมันนี่ก็แซ่บแล้วแต่ผู้มักเนาะแต่ว่าอันนี้คือกินข้าวเขาหลายแฮงมีหลายอยู่เด้อพอดีกับข้าวมะขามหน่อยเลยมาฮอดเรือนแล้วทุกคนกำลังเห็นแม่เราล้างเห็ดอยู่ อันนี้ตัวมื้อเช้านี่
อืม
เออบ่หลายปานใดเนาะ
อืม
เอาไปล้างอีกนี่
ใช่ได้สิ
เอาหมวกมาไปล้าง
อืมแล้วที่กำลังละ
อ๋ออย่าตกน้ำ
อืมยังหน่อยอยู่
ยังน้อยอยู่เริ่มเบื่อขูดเพื่อสิแล้วนะค่ำคันได้หลายใครแต่มันได้บ่หลายอันนี้ละดีแล้ว ที่เราหาเอาบ่หลายนี่ก็เพราะว่าเราย้านล้างมันจนดึกนะพี่น้องย้านบ่ได้กินง่ายก็เลยเอาน้อยๆส่ำนี้เพราะว่าเอาส่ำนี้แบบพอดีล้างแล้วนะ <laughs> แม่นบ่วะได้บ่หลายซื่อๆไผ โอเคนะทุกคนเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อน ขอบคุณขอบคุณขอบใจหลายๆเนาะที่เข้ามารับชมพบกันใหม่คลิปหน้าทุก
แม่มึงทำเป็นมือเจ้าเลยเด้
อืม
คน
ตุ้ย
สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะไปเฮ็ดแนวกินกันเนาะไปแล้ว
แสนแปด
บ๊ายบาย
มือตุ้ย
บ๊ายบายเด้อมือตุ้ย
อืม
บายบายบายแม่บ๊ายบายดิ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย <laughs>